ต่อที่เรื่องทุกข์ใจของพ่อค้าแม่ค้าที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่คุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยมีฝูงลิงแสมลงมาจากเขามาขโมยของมาสร้างความเสียหายสุดท้ายทนไม่ไหวครับต้องใช้ไม้ระกำมาแก้ไขปัญหา เจ้าของร้านค้าที่อยู่ภายในวัดถ้ำเสือตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นำกิ่งจากต้นระกำที่มีหนามแหลมคมนะครับมาผูกไว้แบบนี้คุณผู้ชมตามแนวขอบเหล็กแนวกันศาสตร์นะครับเพราะว่าไม้ระกำเนี่ยมันมีหนามแหลม
อืม ค่ะ
พอไปวางเอาไปผูกไว้แบบนี้ลิงมันจะมาปีนป่ายมันจะมานั่งมาเกาะไม่ได้ไงครับ
ค่ะ
อย่างเจ้าของร้านคนหนึ่งชื่อว่านางกันนิกา มุขวัฒน์บอกว่าแต่ละวันเนี่ยจะเจอกับลิงแสมที่ลงมาจากยอดเขาบุกเข้ามาชิงข้าวของภายในร้านแล้วไม่ใช่เฉพาะแค่ร้านตนนะร้านแถวนี้เนี่ยโดนกันหมดเลยสร้างความเดือดร้อนอย่างหนักจนต้องคิดหาวิธีป้องกันด้วยการเอาหนามกิ่งต้นระกำนี่แหละมาวางรอบๆร้านเอาไว้ไม่ให้ลิงเข้ามาก่อกวนซึ่งก็ได้ผลด้วยนะครับเพราะว่าพอลิงแสมมานั่งมาเกาะก็จะถูกหนามทิ่มจนมันล่าถอยออกไปครับ
มันลงมาจากหลังคาถึงมันโดด มาเกาะเล็กแล้วก็โดดลงตัวทิ้งมายิบข้องกินบนโต๊ะ
อืม นี่คือสาเหตุที่ใจน้ำกำ
ใช่ค่ะถ้าว่ามันโดดมาแล้วมันเกาะทุกข้องทุกน้ำมันเจ็บมันก็ไม่อันมา
ยังไงบ้าง อืม
ถ้าว่ามันเจ็บมันก็ไม่ไม่ไม่กล้ามาแล้วอะค่ะ
คือเจ้าของร้านเขาก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อนแต่สิ่งที่อยากจะฝากเตือนนักท่องเที่ยวกันหน่อยก็คืออย่าให้อาหารลิงโดยเด็ดขาดนะครับเพราะจะทำให้พฤติกรรมของลิงเนี่ยมันเปลี่ยนไป
อืม ค่ะ
มันจะไม่หากินตามธรรมชาติเองแล้วมันจะมากินจากนักท่องเที่ยวจากคนเนี่ยแหละ
อืม อืม
แล้วพอไม่ได้ของกินบางตัวจะดุร้ายนะครับเข้ามาแย่งชิงของเข้ามาทำร้ายนักท่องเที่ยวด้วยที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวโดนลิงกัดมาแล้วหลายรายนะครับ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเวลาไปท่องเที่ยวที่ไหนอาจจะต้องศึกษากฎระเบียบนะ วิธีปฏิบัติที่เหมาะกับสถานที่นั้นๆนะคะ
ครับ